น่องไก่ อืมหอนๆแล้วพี่น้อง
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
계절에 또 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 어. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes, come on.
지금도 네 모습.
สวัสดีจ้ามาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโป้มื้อนี้พาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องมื้อนี้ได้เมนู โย้ยไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำแม่นบ่พี่น้องข่อยเว้าถืกบ่ พุ่นนะพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บมากๆเลย ไก่ใต้น้ำสมุนไพร สมุนไพรเน้นๆหอมๆมาจากพี่น้อง แซ่บๆนำกัน อืมหอมแบบว่าเตะจมูกเลย เยี่ยมยอด ออกรสชาติแบบว่ากลมกล่อมมากๆ กลมกล่อมยังเตะ ออกรส อัน น้ำกระเทียมดองมันออกสมๆจักหน่อย หอมแซ่บ เมนูแซ่บแห้งมื้อนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ น่องไก่ อืมหอนๆแล้วพี่น้อง สุดยอด ป๊าด ว้าว รสชาติคือดีมากพี่น้องเอ้ย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรนะ สูตรนี้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง แซ่บ หน้าตาดีเลย ไม่เปื่อยเลย สมุนไพรเน้นๆ ห่อนๆอยู่ แซ่บมาก ไก่ใต้น้ำ รสชาติคือดีมาก ทางหลัง <coughs> โอ้ห่อนพี่น้อง แห้นตรงขามัน อืม อืม อ๋อครับ อืม นุ่มๆ กุ้ย สมุนไพรใส่พี่น้อง หอม หอมพริกไทย หอมทุกอย่าง ที่รวมเข้ากัน หอมสุดสุดหอม อีกแค่คำพี่น้อง ป๊าดโถ แซ่บมาก เอาละ อิ่มแล้ว ป้าแซ่บแฮง แซ่บแฮง เปื่อย เปื่อยดีมาก อืม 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 เอาละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ แซ่บมากๆสุดแซ่บเมนูสุดแซ่บ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้าขอบคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานกินโปมช่องน้อยๆนี่นำเด้อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้ว